สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโหราศาสตร์นานาชาติ โครงการป้อมปราบศัตรูพ่าย กับรายการคุยเฟื่องเรื่องโหรา ดิฉันอาจารย์ธัญมนสุริยศักดิ์ ผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยถึงลัคนาราศีตุล ลัคนาราศีพิจิก และลัคนาราศีธนูนะคะ ก่อนจะไปคุยกันเรามาดูกิจกรรมของสมาคมก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะสมาคมปิดการสอนอยู่นะคะ ไม่สามารถมาเรียนได้ แต่ถ้าหากว่าท่านจะมาทำธุระจะมาขอใบ วุฒิบัตรนะคะ ก็สามารถมาพบกับเจ้าหน้าที่ได้นะคะที่สมาคม ซึ่งสมาคมก็จะเปิดให้เจ้าหน้าที่เนี่ยค่ะติดต่อกับท่านได้นะคะ ก็คือวันพฤหัสบดี วันศุกร์และวันเสาร์นะคะ เข้ามาในเวลาทำการนะคะ 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกานั่นเอง แล้วก็เบอร์โทรของสมาคมนะคะ ท่านจะโทรมาถามก่อนก็ได้นะคะ 026298181-2 นะคะ 026298181-2 นะคะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะ ท่านที่ลัคนาราศีตุลว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตท่านนะคะ อันดับแรกเลยวันนี้นะคะ วันที่เราอัดเทปกันนี้นะคะ ก็ถือว่าดาวประจำตัวของท่านเลยนะคะ ได้ตำแหน่งราชาโชคฉลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจยศศักดิ์ดังราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะคะ ดาวประจำตัวของท่านได้ตำแหน่งราชาโชคนะคะ
สมมติว่าการ ซื้อมา
แล้วยังเสวยสมโนฤกษ์เนี่ยค่ะก็เอาสองเรื่องไปบวกกันนะคะ
ก็จะคืน แต่ถ้าสมมติ สมมติบ้านแล้วแค่นั้นไม่พอใจ เกิดสมมติที่ไม่การซื้อ
ราชาและสัมมโนก็แปลว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีตุลนะคะ
สินค้า คนที่จะให้ความตามใจ
เป็นกรรมดีนะคะ ดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวศุภเคราะห์ถือว่าเป็นกรรมดีที่ท่านทำก็เลยส่งอานิสงส์ผลบุญให้ท่านก็คือดาวศุกร์ เสวยฤกษ์สมโนฤกษ์เป็นบุญเหลือเกินนะคะ ที่มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับท่านนะคะ เช่นเรื่องของการเงินการงานที่ท่านทำเนี่ยเขาถือว่าเป็นช่วงบุญให้ผลล้วนๆเลยนะคะ แล้วก็มีดาวเล็กดาวน้อย แต่ก็ส่งผลดีกับท่านอีกเหมือนกันก็คือ มีดาวพระอาทิตย์นะคะเป็นเรื่องลาภผลรายได้ของท่านเนี่ยไปอยู่ในภพสุภะก็แปลว่าท่านจะได้ลาภในเรื่องของคำว่าเกียรติยศชื่อเสียงงานที่ท่านทำนะคะจะส่งผลดีด้วยก็คือดาวอาทิตย์เนี่ยก็ได้ตำแหน่งราชาโชคเช่นกันนะคะแล้วก็ยังมีดาวพระพุธนะคะดาวพระพุธไปสถิตสถานอยู่ในภพสุภะนะคะทางโหราศาสตร์ตกใจกันมากเลยว่าอาจารย์ของผมเนี่ยดาวพุธเป็น9นะคะดาวพุธเป็น9เนี่ยแต่ท่านอยู่ภพที่ดีตำแหน่งของท่านก็ดีด้วยนะคะก็คืออยู่ในภพสุภะสุภะแปลว่าช่วยเหลือเกื้อกูลท่านในเรื่องที่ท่านไปเจรจาไปติดต่อไปสื่อสารไปประสานงานเนี่ยก็จะได้รับการช่วยเหลือนะคะซึ่งตอนนี้ดาวพระพุธเนี่ยได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าตำแหน่งเกษตรเผด็จออกซึ่งพื้นฐานหากท่านไปติดต่ออะไรไว้นะคะท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือนั่นเองแต่การช่วยเหลือของท่านเนี่ยดาวพระพุธตอนนี้นะคะท่านโคจรมาอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยค่ะท่านมีฤกษ์อยู่ 23 องศา 27 ลิบดาถือว่าเสวยฤกษ์ทางโหราศาสตร์เขาเรียกว่าเป็นพินทุฤกษ์ก็แปลว่าท่านได้รับการช่วยเหลือนะคะแต่มีข้อแม้นะคะก็คือเป็นเพชฌฆาต นั่นเองนะคะแต่ก็ไม่ต้องกลัวค่ะดาวพุธเนี่ยท่านเป็นดาวเล็กดาวน้อยนะคะบ้างนิดหน่อยนะคะก็ยังดีเนาะในเรื่องเหมือนเช่นคำว่าค่าผ่านด่านนะคะหรือค่าดำเนินรายการนิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่าดาวพุธท่านเป็นดาวเล็กก็เล็กๆน้อยๆแต่ตำแหน่งของท่านเนี่ยใหญ่เหลือเกินก็แปลว่าท่านได้รับการช่วยเหลือแน่นอนนะคะส่วนดาวใหญ่นะคะดาวใหญ่นี้ก็คือดาวพฤหัสบดีให้คุณท่านมากเลยซึ่งตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรมาอยู่ในภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าการริเริ่มการที่ท่านจะได้สิ่งใหม่นะคะปรากฏว่าดาวพฤหัสบดีตอนนี้โคจรถอยหลังอยู่นะคะอันนี้ดาวเขาเรียกว่าดาวพฤหัสบดีโคจรพักแต่ก็มีข้อดีสำหรับบางท่านนะคะบางท่านท่านที่เกิดมาเนี่ยดาวพฤหัสบดีของท่านโคจรพักอันนี้แปลว่าดวงของท่านจะสวนกระแส นะคะก็คือคนอื่นเนี่ยธุรกิจไม่ดีแต่ของท่านธุรกิจที่ท่านดำเนินไปเนี่ยกลับส่งผลดีนะคะอันนี้ก็ต้องไปตรวจดวงชะตานะคะว่าตอนที่ท่านเกิดเนี่ยดาวพฤหัสบดีของท่านโคจรพักหรือไม่นะคะสำหรับท่านที่ดาวโคจรพฤหัสบดีโคจรปกตินะคะเรื่องราวของท่านที่ท่าน เริ่มต้นเนี่ยก็จะสะดุดไปพักหนึ่งนะคะ ก็จะไปเดินอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมเป็นต้นไปก็ให้ท่านที่ลัคนาราศีตุลเนี่ยอดทนรอหน่อยนะคะสำหรับท่านที่ดาวพฤหัสบดีโคจรปกตินะคะแล้วก็ดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เป็นดาวใหญ่มากนะคะทางโหราศาสตร์เนี่ยก็ถือว่าดาวเสาร์ดาวเนี่ยเป็นดาวทุกข์ดาวโทษแต่สำหรับท่านที่ลัคนาราศีตุลนะคะดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรแล้วก็เข้ามาในภพพันธุของท่าน ถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์นะคะอันนี้ดาวเสาร์ท่านก็จะส่งผลดีนะคะส่งผลดีในเรื่องของบ้านเรื่องของที่อยู่นะคะบริษัทของท่านนะคะก็จะส่งผลดีกับท่านเป็นอย่างมากก็คือดาวเสาร์ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์นั่นเอง แต่ก็อีกนั่นแหละค่ะตอนนี้ดาวพระเสาร์ท่านก็โคจรถอยหลัง เหมือนกับดาวพฤหัสบดีนะคะก็จะมีสำคัญสำคัญเนี่ยก็คือ2อย่างคือถ้าท่านเนี่ยเกิดตอนดาวเสาร์โคจรพักท่านก็จะส่งผลดีนะคะและท่านที่เกิดตอนดาวเสาร์โคจรปกติเรื่องราวในเรื่องของบ้านเรื่องของที่ดินเรื่องของบริษัทของท่านเนี่ย ก็จะชะงักไปช่วงหนึ่งนะคะก็จะไปเริ่มเดินเมื่อเดือนตุลานั่นเองก็ให้อดทนนิดนึงนะคะส่วนดาวพระราหูค่ะท่านไปอยู่ในเรื่องของคำว่ามรณะนะคะมรณะเนี่ยค่ะเป็นเรื่องของคำว่าดาวพระราหูท่านมาจากคำว่าปุตตะนะคะปุตตะมรณะก็เป็นเรื่องของคำว่ามันมีสองเรื่องนะคะปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นนะคะมรณะแปลว่าการจบจากแต่ในการจบจากตรงนี้ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวใหญ่ท่านอยู่ภพมรณะไม่ทายเสียนะคะทายดีก็แปลว่าท่านจะจบจากเรื่องหนึ่งหรือโครงการหนึ่งไปสู่อีกโครงการหนึ่งก็ได้นะคะอันนี้ถือว่าดีเช่น เราไม่ทำงานที่นี่ละเราจะไปเริ่มต้นที่ไกลๆอย่างเงี้ยนะคะเขาถือว่าปุตตะมรณะก็จะส่งผลดีเช่นกันนะคะเพราะว่าดาวราหูเนี่ยถือว่าเป็นดาวบาปถ้าท่านเข้าไปสู่ในภพมรณะไม่ส่งผลดีนะคะถือว่าดาวพระราหูท่านไปกัดกินภพมรณะหรือท่านที่ป่วยอยู่ก็ได้นะคะราหูก็จะไปกัดกินความเจ็บไข้ได้ป่วยนั้นนะคะให้ท่านหายก็คือกลับคืนมานั่นเองนะคะสู่ภาวะที่ปกตินะคะแต่การกลับคืนมาเนี่ยดาวพฤหัสบดีซึ่งตอนนี้ท่านถอยหลังอยู่ก็ไม่ใช่ว่าจะกลับมาแข็งแรงเลยทีเดียวนะคะก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะก็อดทนสู้ๆกับปัญหาด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะของเราเนี่ยทั้งโลกมีโรคระบาดอยู่แล้วก็ สถานการณ์ก็คือเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็อยากให้ท่านเนี่ยนะคะดูแลตัวเองนะคะ อย่าไปอยู่ในสถานะหรือว่าสถานที่ที่เป็นเสี่ยงนะคะก็ดูแลตัวเองให้แข็งแรงถือว่าความแข็งแรงเนี่ยเชื้อโรคต่างๆก็ไม่สามารถที่จะมากัดกินท่านได้นะคะ แล้วก็ดาวมฤตยูค่ะถือว่าเป็นดาวใหญ่เช่นกันนะคะก็มาเล็งลัคนาราศีตุลอันนี้ไม่ได้น่ากลัวนะคะแปลว่าชีวิตของท่านเนี่ยจะพลิกผันนะคะท่านจะได้อะไรแบบฟุกๆนะคะอะไรที่ว่าเนี่ยก็เพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยค่ะท่านไม่มีตัวตนนะคะก็ไม่สามารถที่จะบอกว่าเป็นสิ่งของอะไรได้นะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับท่านแบบ ไม่คาดฝันเนี่ยก็ถือว่ามฤตยูเนี่ยท่านให้คุณนะคะซึ่งตอนนี้พระมฤตยูเนี่ยท่านก็ส่งผลดีเล็งลัคนาท่านก็แปลว่าส่งผลถึงท่านเนี่ย 100% แต่ไม่ให้โทษนะคะอันนี้ก็สำหรับท่านที่ลัคนาราศีตุลนะคะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับท่านเนี่ยหลายเรื่องเช่นกันแล้วก็ให้ไประวังในเรื่องที่ว่าดาวพักกับไม่พักแค่นั้นเองนะคะต่อไปลัคนาราศีพิจิกนะคะ เรามาดูว่าช่วงกลางปีของท่านเนี่ยเดือนกรกฎาจนถึงเดือนมกรานะคะว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างนะคะอันดับแรกก็มาดูดาวประจำตัวของท่านก่อนนะคะซึ่งได้แก่ดาวพระอังคารนั่นเองซึ่งตอนนี้ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยโคจรได้ตำแหน่งนิจแสนน่ากลัวว่าชั่วร้ายจะทำให้ต่ำต้อยถอยชะตานะคะด้วยสภาวะหรือว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ยทำอะไรไม่ได้ดั่งที่ใจคิดนั่นเองก็คือได้ตำแหน่งเป็นนิจนะคะแต่นิจองค์เนี้ยท่านจะฟื้นขึ้นมาเพราะว่าราศีกีตะเนี่ยเขาถือว่าถ้ามีดาวอังคารดาวพระราหูอยู่ในภพที่9นะคะเขาบอกว่าราศีกีตะมีลักษณ์อยู่ หากภูมิมาราหูเข้าสู่สม ในเรือนที่3เรือนที่9เรือนที่12ต้องนิยม เป็นอุดมเกณฑ์ชะตาท่านว่าไว้ท่านจะประเสริฐเลิศกว่าบรรดาญาติมีอำนาจวาสนาจะหาไหนจะรุ่งเรืองเฟื่องยศถาอาอัมภัยแม้นลูกไพร่จะได้เป็นนายคนก็แปลว่าปัจจุบันนี้ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยค่ะได้ตำแหน่งนิจท่านก็ต้องทำตัวเป็นนิจนะคะนิจก็คือทำตัวเล็กๆไปอาสาไปรับใช้นะคะแล้วสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยก็ถือว่า เป็นเกียรติยศนะคะเขาบอกว่าจะรุ่งเรืองนั่นเองเพราะฉะนั้นคำว่าอาสาเนี่ยนะคะซึ่งตอนนี้ถ้าอาจารย์สังเกตดูเนี่ยว่าคนมียศมีตำแหน่งนะคะก็มาช่วยเหลือมาดูแลเพื่อนหรือมนุษย์ที่อยู่ในสังคมเราเนี่ยค่ะช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วท่านก็จะได้กลับมาเป็นเรื่องของเกียรติยศและชื่อเสียงถือว่าทำบุญนะคะเพราะว่าดาวอังคารตอนนี้ท่านเสวยฤกษ์สัมมโนฤกษ์นั่นเองนะคะแล้วบุญกุศลก็จะส่งถึงท่านเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมเป็นต้นไปดาวประจำตัวของท่านก็จะโคจรมาได้ตำแหน่งดาวยงยศถือว่าให้คุณกับดวงชะตามากนะคะ ส่วนดาวใหญ่ที่ส่งผลดีกับท่านลัคนาราศีพิจิกก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์ให้คุณสถานเดียวนะคะดาวพระท่านมาสู่บ้านนะคะเข้ามาบ้านท่านท่านก็ต้องทำตัวเป็นพระนะคะเป็นผู้ที่ใจดีนะคะถือว่าดาวพฤหัสบดีมาอยู่ตรงนี้ได้ตำแหน่งนะคะ2ตำแหน่งก็คือตำแหน่งแรกเขาถือว่าเป็นปทุมเกณฑ์ก็จะเกิดขึ้นในบ้านในบริษัทของท่าน ท่านก็ต้องทำประพฤติตัวเหมือนพระสงฆ์อะค่ะสวดมนต์ไหว้พระนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีตรงเนี้ยท่านมีตำแหน่งปทุมเกณฑ์แปลว่าดอกบัวเราก็ต้องไหว้พระสวดมนต์นะคะเทวดาเทพที่ปกปักรักษาที่อยู่ในบ้านท่านก็จะอำนวยอวยพรให้ท่านนะคะยิ่งในยุคนี้นะคะถือว่าเป็นยุคโควิดโรคระบาดเนี่ยสิ่งน้อยๆนะคะที่จะเป็นกำลังใจให้ท่านก็คือสวดมนต์ไหว้พระนะคะอาจารย์เชื่อในเรื่องของศีลนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีบอกว่าสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยนะคะเพราะฉะนั้นคำพระท่านสอนเนี่ยนะคะนานมาละนะคะที่คนไทยเราเนี่ยอยู่ถือว่าอยู่ในศาสนาพุทธนะคะถ้าเราถือศีลเราไม่ทำผิดไม่คิดร้ายกับใครถือว่าศีลก็จะมาช่วยท่าน แบบปฐมเกณฑ์จริงๆนะคะช่วงนี้ด้วยนะคะส่วนดาวพระราหูถือว่าเป็นดาวใหญ่มากนะคะโคจรมาอยู่ในภพราศีที่7ของท่านที่มีลัคนาราศีพิจิกเขาถือว่าเป็นองค์เกณฑ์นะคะราศีพิจิกดาวพระราหูมาอยู่ในภพที่7กีตะสัตตะต้ององค์เกณฑ์นะคะ อสุรินทร์ภูมิเมนกล่าวไว้นะคะเขาถือว่าท่านที่ลำบากอยู่เนี่ยนะคะดวงชะตาของท่านก็จะพลิกผันหรือใครที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นนะคะก็คือดาวพระราหูได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ราศีกีตะนั่นเองแต่เนื่องจากว่าดาวพระราหูเป็นดาวภาคกลางคืนท่านก็อาจจะทำงานมากขึ้นนะคะแล้วก็ดาวพระราหูเนี่ยท่านก็ได้ตำแหน่งนิจเช่นกันก็คือในเรื่องของอาสาในเรื่องของการช่วยเหลือดูแล take care นะคะตรงนี้กลับส่งผลดีกับท่านที่ลัคนาราศีกีตะนะคะส่วนดาวใหญ่อีกองค์หนึ่งก็คือดาวพระมฤตยูนั่นเอง อยู่ในภพอริของท่านที่ลัคนาราศีกีตะนะคะถ้าท่านมีปัญหา มีอุปสรรคในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะพระมฤตยูก็จะมาช่วยเหลือท่านนะคะช่วยเหลือแบบฟุกฟุกนะคะแบบไม่คิดไม่ฝันนะคะเพราะว่าดาวมฤตยูเนี่ยถือว่าเป็นดาวที่อยู่เหนือธรรมชาติก็เป็นได้นะคะเวลาท่านให้โทษท่านก็ให้โทษหนักเวลาท่านให้คุณท่านก็ให้คุณแต่สำหรับลัคนาราศีพิจิกนะคะดาวมฤตยูท่านให้คุณอยู่ในภพอรินะคะก็แปลว่ามีปัญหาอะไรก็ให้ค่อยเป็นค่อยไปนะคะแล้วเรื่องราวต่างๆเนี่ยก็จะกลับส่งผลดีกับท่านแล้วก็ดาวเสาร์นะคะดาวเสาร์เนี่ยถือว่าเป็นดาวที่วิริยะอุตสาหะนะคะก็มาสถิตสถานอยู่ในภพสังคมของท่านนั่นเองก็แปลว่าสังคมญาติพี่น้องเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยนะคะเรามีเพื่อนเรามีสังคมนะคะสังคมก็ยังมองเห็นคุณงามความดีของท่านอยู่เพราะฉะนั้นดาวเสาร์นะคะมาสถิตสถานอยู่ในสังคมในภพสังคมของท่านก็แปลว่าท่านจะได้รับการช่วยเหลือจากสังคมที่ท่านอยู่นะคะซึ่งดาวเสาร์ท่านมีตำแหน่งเกษตรเผด็จออกซึ่งพื้นฐาน ว่าเรือนนั้นไม่แน่นหนาไม่พาหมองเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้รับการช่วยเหลือจากสังคมหรือญาติพี่น้องของท่านอย่างแน่แท้นะคะเพราะว่าดาวพระเสาร์ท่านเสวยฤกษ์ภูมิปาโลแต่ตอนนี้ดาวพระเสาร์ท่านโคจรพักอยู่นะคะก็ให้อดทนให้รอคอยเพราะว่าดาวเสาร์ท่านก็จะโคจรปกตินะคะประมาณเดือนตุลาเหมือนดาวพฤหัสบดีนะคะค่ะต่อไปราศีธนูนะคะราศีธนูเป็นอย่างไรบ้างนะคะช่วงนี้นะคะมีดาวประจำตัวของท่านเลยนะคะก็คือดาวพฤหัสบดี ได้ตำแหน่งนิจนะคะก็ถือว่าดาวพฤหัสบดีเป็นดาวหมอดาวครูดาวแพทย์นะคะโคจรเป็นนิจและไปอยู่ในภพสังคมก็แปลว่าตัวของท่านนะคะไปทำหน้าที่ไปอาสาไปช่วยเหลือสังคม แต่ดาวที่โคจรอยู่ในภพที่3ของราศีธนูเนี่ยถือว่าเป็นราศีนระ นระ11 7 4 3ถือว่าดาวพฤหัสบดีอยู่ในภพที่3เป็นอุดมเกณฑ์ก็จะส่งผลดีกับท่านนะคะแต่ส่งผลดีในเรื่องที่ว่าตัวท่านเองเนี่ยจะต้องไปอาสาไปรับใช้สังคม นะคะซึ่งตอนนี้ดาวพฤหัสบดีก็โคจรถอยหลังก็แปลว่าสังคมของเราเนี่ยค่ะเกิดความท้อใจนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะไปช่วยเหลือได้เนี่ยก็คือในเรื่องของกำลังใจนะคะไปเป็นที่ปรึกษาไปให้กำลังใจเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะคะแล้วก็ให้กำลังใจกับตัวเองบ้างนะคะก็คือดาวพฤหัสบดีเป็นนิจนะคะแต่ระหว่างที่ท่านโคจรเป็นนิจก็เหลือบแลไปดูตรงข้ามนะคะตรงข้ามดวงชะตาของ ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยปรากฏว่ามีดาวนะคะมีดาวพระเกตค่ะดาวพระเกตถือว่าเป็นดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวที่สิ่งมองไม่เห็นนะคะท่านก็โคจรมาอยู่ในภพสุภะของท่านลัคนาราศีธนูนะคะสุภะก็แปลว่าช่วยเหลือช่วยเหลือแบบดาวพระเกตเนี่ยพระเกตท่านไม่มีตัวตนก็แปลว่าท่านจะได้รับการช่วยเหลือแบบไม่มีเหตุไม่มีผลนั่นเองนะคะก็ถือว่าท่านจะได้รับการช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากญาติพี่น้องนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากภพพันธุด้วยนะคะส่วนดาวพระเสาร์ที่อยู่ในภพการเงินของท่านเนี่ยจริงๆต้องทายว่าท่านจะได้เงินนะคะจากดาวเสาร์ก็คือได้เงินจากการขายบ้านขายที่ดินหรือได้เงินไปซื้อบ้านซื้อที่ดินนั่นเองแต่เนื่องจากว่าดาวพระเสาร์เนี่ยโคจรถอยหลังอยู่นะคะเพราะนั้นก็ให้ท่านลัคนาราศีธนูให้ท่านอดทนและก็รอคอยนะคะอีกสักพักเดียวเท่านั้นก็ประมาณเดือนตุลาดาวพระเสาร์ท่านก็จะโคจรปกติแล้วนะคะส่วนดาวพระราหูนะเป็นดาวใหญ่เช่นกันนะคะท่านก็โคจรมาอยู่ในภพปุตตะของท่านลัคนาราศีอ๋อขอโทษนะคะท่านดาวพระราหูท่านโคจรมาอยู่ในภพอริของท่านลัคนาราศีธนูก็แปลว่าถ้าท่านมีปัญหาต่างๆเนี่ยนะคะเพราะว่าดาวราหูอยู่ภพอริถือว่าเป็นขันธพลสำหรับท่านที่มีลัคนาราศีธนูแปลว่าถ้าท่านมีสภาวะหนี้สิน มีปัญหานะคะไม่สามารถเดินไปได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ดาวบนท้องฟ้าโคจรถอยหลังหลายองค์ก็แปลว่าปัญหานั้นสามารถแก้ไขได้นะคะถือว่าราหูอยู่ภพอริก็ไปกัดกินภพอรินั่นเองส่วนดาวพระมฤตยูที่อยู่ในภพปุตตะอะไรที่เริ่มไปแล้วก็ให้เขาเริ่มไปนะคะแต่ก็อาจจะเริ่มไปแบบช้าๆเพราะว่าตอนนี้ดาวประจำตัวของท่านโคจรถอยหลังอยู่นะคะยังไงอาจารย์ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านที่ลัคนาราศีธนูนะคะให้อดทนประมาณเดือนตุลาคมเนี่ยดาวบนท้องฟ้าหลายๆองค์ก็จะโคจรปกติแล้วนะคะดิฉันก็ขอขอบคุณนะคะท่านผู้ชมทางบ้านที่ติดตามรายการคุยเฟื่องเรื่องโหรานะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติรายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวนะคะคราวหน้าดิฉันก็จะมาเจอกับท่านผู้ชมใหม่นะคะวันนี้ดิฉันก็ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ